ว้าวไก่ทอด รสดีไก่ทอด
นี่น่ากินไก่รสชาติอะไรลงไปคะ
ไก่ป๊อป
ไม่ ไก่ป๊อปมันไม่อร่อยอย่างนี้ รสดีไก่ทอดมันคือความหมายของสินค้าตัวหนึ่งที่ทำให้ไก่ทอดทุกชนิดเลยอร่อยมากจะไก่อะไรก็แล้วแต่พอมาใส่กับรสดีไก่ทอดแล้วมาทอดแล้วมันจะอร่อยใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นหนูต้องเชื่อก่อน นะลูกว่าเวลาเรากินแล้วมันอร่อยมากมันอร่อยเหมือนกับไก่ที่เรากินแบบอร่อยมากเลยอ่ะแล้วพอมากินรสดีไก่ทอดเข้าใจไหมลูกขออีกทีหนึ่งชัดๆ พร้อม
ว้าวไก่ทอด หอมหอม
คัดกินไม่กลืนเลยเหรอลูก เคี้ยวแล้วไม่กลืนเลยละลายในปากเลยเหรอลูกกลืนด้วยค่ะ เวลาทำงานจริงให้หนูกินไก่ทอดจริงๆแต่เวลาไปแคสงานเนี่ยเขาให้แคสอากาศจับมือมาสมมติว่ามีไก่กินเลยไม่มีของเล่นให้ถือไปด้วยเพราะฉะนั้นหนูต้องเชื่อว่าหนูเคี้ยวแล้วกลืนจริงๆด้วยถึงจะคือการแสดงที่ถูกต้องเชื่อทุกอย่างว่าเป็นเรื่องจริงเริ่มใหม่ คิว action
ว้าวไก่ทอด หอมหอม รสดีไก่ทอด
Cut.